สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอัดทอโต้ครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้นะครับผมอัดทอโต้อยู่ที่บริษัททอโต้ อยู่กับรถนะฮะ Toyota Camry 2.5 Hybrid Navigator รถคันนี้ปี 2015 นะครับ ไมล์ 170,000 กิโล เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางมานะครับ ตัวถังนะครับได้เป็นตัวถังสีบรอนซ์เงินนะฮะ ล้อได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมขนาด 17 นิ้วยางปี 2020 นะฮะ บริเวณกระจกหน้านะกระจกหลังกระจกข้างเนี่ยนะครับได้เป็นกระจกแท้เดิมนะครับทั้งคันเลยนะ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับ ไฟต่ำไฟสูงเป็นหลอดไส้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่บริเวณด้านข้างนะพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะฮะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อย กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลย นะครับโลโก้กลางนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนะฮะก็คือเป็นสัญลักษณ์ของสีน้ำเงินนะฮะไฟหน้าสวยๆเลยนะครับสภาพสวยกิ๊บเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยหมองรอยเหลืองเลยนะครับ มาพร้อมไฟ daytime light นะครับเป็นไฟ LED มาให้ด้วยนะครับ คันนี้ไมล์170,000 กิโลนะครับ ราคา 599,000 บาทนะครับ การันตีแน่นอนว่ารถนะฮะไม่มีเรื่องชนหนักอย่างแน่นอนนะสามารถตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดนะฮะตัวห้องเครื่องยนต์ตัวถังนะครับ บริเวณด้านหน้ากัน นี่เลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.5 ไฮบริดนะฮะนี่เลยสภาพแห้งๆกิ๊บๆเลย นะครับ แล้วก็ตัวบริเวณนะครับ เบ้าโช้คนะก็คือรายละเอียดเดิมๆนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆนะครับ บริเวณแก้มแขนฝั่งนะครับด้านขวานะฮะก็แก้มเดิมๆแขนเดิมๆสีเดิมๆนะครับ น้ำยาหล่อเย็นสีชมพูตรงรุ่นจากโตโยต้านะครับ ตัวสภาพ เครื่องยนต์นะฮะสภาพแห้งๆเลยนะครับ พร้อมกับ ตัวนะครับแปลงไฟนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ก็คือสภาพเดิมๆสวยๆนะครับสำหรับนะ ซุ้มล้อฝั่งด้านซ้ายนะครับเดิมๆสวยๆไม่ตรงเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ บริเวณแขนฝั่งด้านซ้าย แก้มฝั่งด้านซ้ายนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับมานะฮะนี่ก็คือตัวเครื่องยนต์ 2.5 ไฮบริดพร้อมกับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ นะครับตัวโครงสร้างห้องเครื่องยนต์นะครับ คันนี้นะครับรายละเอียดที่บอกนะครับ ได้เป็นกระจกนะครับหน้านะครับกระจกแท้เดิมทั้งคันนะตัวถังสวยๆนะครับตัวเหลี่ยมตัวสันชัดเจน ช่องฟงช่องไฟต่างๆนะครับเสมอๆแบบนี้เลย มือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะล้อเป็นล้อขนาด 17 นิ้ว ยางปี 2020 นะฮะนี่ก็คือรถที่เข้ามาใหม่นะครับ สามารถ ล้างนะครับล้างแล้วก็ นะครับตั้งขายได้เลยนะครับ ไม่มีเก็บงานเรื่องตัวถังนะครับ ไม่มีเก็บงานเรื่องสีนะครับ ภายในเป็นภายในสีเบจเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับ 8 ทิศทางนะครับ เบาะสวยๆตึงๆ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มาพร้อมกับจอกลางนะครับ แท้เดิมจากโรงงานนะสามารถ นะครับ ถอยหลังนะครับก็จะมี นะครับแจ้งเตือนที่จอด้วย แล้วก็มี Navigator ที่จอด้วย ภายในก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะนี่คือคอนโซลนะครับฝั่งด้านหน้าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multi นะแบบ4ก้านสภาพภายในสวยนะครับภายในตึงๆสวยๆเลยคอนโซลกลางก็เป็นลายไม้นะครับสามารถชาร์จมือถือนะครับของ iPhone ได้ด้วยนะนี่คือสภาพภายในนะบริเวณแก้ม ซอกนะฮะหัวนงหัวน็อตเดิมๆสวยๆเลยนะนี่ก็คือรายละเอียดตัว โครงสร้างฝั่งนะครับ ด้านซ้ายแผงประตูนะครับ เป็นแผงประตูสีเบจตัดด้วยสีดำนะฮะมีตกแต่งลายไม้นะครับ บริเวณที่พักแขนให้ด้วยนะประตูก็จะเป็นประตูแท้เดิมนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ เดิมๆนะซิลิโคนเดิมๆสวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับปี 2015 ไมล์170,000 กิโลนะครับ ราคาพิเศษ 599,000 บาทเท่านั้นสำหรับ 2.5 Hybrid นะฮะเป็นตัว Hybrid Navigator ด้วยนะครับ ตัวโครงสร้างตัวรายละเอียดต่างๆนะก็จะให้ดูนะฮะดูได้เลยว่าโครงสร้างเดิมนะครับเป็นองค์เม็ดอาร์ตต่างๆเนี่ยนะเห็นชัดเจนนะครับอาร์ตชัดเจนความลึกความคมของอาร์ตนะครับนี่เลย นะครับการันตีแน่นอนนะครับ ตัวรถไม่มีชนหนักหรือว่าโดนก๊อปปี้มาอย่างแน่นอนสำหรับฝั่งด้านซ้ายนะครับ ประตูฝั่งด้านหลังนะฮะน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีแกะนะสตรงสติ๊กเกอร์ต่างๆนะแผ่นเพจนะสวยๆนะครับไม่มีรอยลอกนะสตรงสติ๊กเกอร์ต่างๆ ก็อยู่ครบนะครับ นี่เลยหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับ อยู่ครบๆเลย นะครับสำหรับในส่วนของตัวห้องโดยสารฝั่งนะครับ ด้านซ้ายเหลี่ยมฟงเหลี่ยมสันต่างๆคมชัดสวยงามนะครับ ช่องฟงช่องไฟนะฮะ สวยๆเลย ภายในเป็นภายในสีเบจนะฮะทั้งเบาะ ฝั่งนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ฝั่งด้านหลังนะครับ สภาพสวยๆตึงๆสำหรับในส่วนของตัวภายในนะครับ นี่เลยรายละเอียดต่างๆนะครับเบาะหน้าหลังตึงๆสวยๆนะครับ มีแอร์นะครับสองช่องบริเวณด้านหลังนะครับ นี่เลย ภายนอกโดยสารสวยงามเลยนะฮะนี่เลยรายละเอียดนะครับ แล้วก็ตัวประตูด้านหลังก็ได้เป็นประตูแท้เดิมนะครับ สภาพแผงประตูฝั่งนะครับ ด้านซ้ายนะเป็นสีเบจตัดด้วยสีดำนะครับตัดด้วยสีดำแล้วก็จะมีในส่วนของตัวม่าน manual นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังให้ซ้ายและขวา แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับตัวโครงสร้างตัวเหลี่ยมตัวสันคมชัดสวยงามนะครับเซ็นเซอร์หลังมีให้ 4 จุดนะครับ ไฟท้าย เป็นไฟท้ายขาวแดงนะครับ แต่ว่าเป็นตัวไฮบริดก็จะมีสีนะครับฟ้าๆนะครับแลบออกมาบริเวณโคมไฟด้วยนะนี่เลยนะครับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะมีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ บริเวณด้านหลังนะ Toyota Camry ก็ค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับ ก็สภาพสวยงามเลยนะฮะนี่เลยในส่วนตัวพรมเองก็สะอาดสะอ้านพอสมควรนะฮะสำหรับในส่วนของตัว ภายในห้องโดยสารนะครับตะเข็บร่องน้ำต่างๆ ก็คือตะเข็บเดิมนะครับร่องน้ำเดิมๆนะครับ ดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับสำหรับร่องน้ำทั้งฝั่งด้านขวาและฝั่งด้านซ้ายนะครับ ดูได้เลย เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะร่องเดิมสีเดิมนะครับเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับกระจกแท้เดิมโลโก้ส้มนะครับนี่เลย กระจกแท้เดิมโลโก้ส้มไฟเบรกนะฮะดวงที่3ห้องโดยสารมีให้นะครับ ตัวโครงสร้างเดิมตัวรายละเอียดเดิมนะครับโครงสร้างฝั่งด้านขวานะฮะตัวเหลี่ยมตัวสันคมชัดสวยงามมือเปิดเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับล้อเป็นล้อขนาด 17 นิ้วล้อแม็กแท้เดิมนะครับจากโรงงานยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นนะครับดูเหลี่ยมดูสันของตัวโครงสร้างคมชัดสวยงาม นะครับเหลี่ยมสันนะครับคมชัดสวยงามนะครับเหลี่ยมสันคมชัดสวยงามนะครับดูได้เลยกระจกนะกระจกแท้เดิมมีปั๊มโตโยต้ากระจกแท้เดิมมีปั๊มโตโยต้านะครับแล้วก็ห้องโดยสารฝั่งด้านขวานะครับเบาะสวยๆตึงๆทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับห้องโดยสารเบาะห้องโดยสารฝั่งด้านท้ายนะฮะสภาพสวยๆตึงๆเป็นสีเบจนะฮะนี่เลยรายละเอียดต่างๆนะครับแผงประตู ฝั่งนะครับด้านขวาเองสภาพสวยไม่มีผุนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับมีไฟแสงสว่างให้ ทั้ง4ด้านเลยนะครับมีไฟแสงสว่างให้ทั้ง4ด้านเลยแล้วก็บริเวณซอกแก้มหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับเดิมๆนะครับตะขงตะเข็บเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆสวยๆเลยสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ 0825104405 นะครับเบอร์นี้เบอร์หมัดทอโต้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับดู รอยอาร์ตนะครับตามกระดูกงูของตัวโครงสร้างนะการันตีว่าตัวรถนะครับไม่มีเรื่องชนหนักนะครับหรือว่าก๊อปปี้นะครับมาอย่างแน่นอนนี่คือรายละเอียดโครงสร้างนะครับฝั่งด้านขวานะครับของ Toyota Camry 2.5 Hybrid Navigator คันนี้นะราคาพิเศษมากๆนะครับ 590,000 นะครับ 9,000 บาทนะครับรถปี 2015 ไมล์ 170,000 กิโลนะกุญแจรีโมทอยู่ครบนะครับกุญแจรีโมทอยู่ครบแล้วก็ภายในคันนี้นะครับเดี๋ยวพาชมกันว่าภายในคันนี้ได้อะไรบ้าง นะครับคอนโซลกลางนะครับมีจอแสดงผลนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้เลยนะฮะ นี่เลยนะฮะนี่คือเครื่องยนต์นะครับทำงานเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับแต่ว่าจะค่อนข้างเงียบนะเงียบเลยนะสำหรับตัวไฮบริดนะซึ่งจะค่อนข้างเงียบเลยนะครับนี่เลยเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับแอร์ก็ทำงานเรียบร้อยนะครับแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับแยกซ้ายขวาให้นะคันนี้ก็เป็นเบาะแอร์ด้วยนะครับเบาะลมเบาะแอร์นะสามารถปรับนะครับความแรงของลมได้ถึง3ระดับนะสำหรับเบาะนะที่ผมนั่งอยู่แล้วก็เบาะนะครับฝั่ง ผู้โดยสารด้านซ้ายเนี่ยจะมีลมออกทางที่เบาะด้วยนะก็บอกเลยว่าครบเครื่องเลยนะครับม่านก็เป็นม่านไฟฟ้านะครับสามารถประหยัดได้อีกก็คือใช้โหมด Eco นะก็จะมีโหมด EV นะครับก็ประหยัดได้อีกเลยนะฮะแล้วก็ นะครับจอแสดงผลนะครับพร้อมกับกล้องถอยหลังนี่เลยอันนี้ผมเปิดฝาท้ายไว้อยู่ยังไม่ได้ปิดฝาท้ายนะครับกล้องมันก็จะ ผงาขึ้นนะที่บนหลังคานะเพราะฝาท้ายผมไม่ได้ปิดนะแล้วก็จะมีในส่วนตัวNavigator ให้ด้วยนะครับนี่เลยนะเครื่องเสียงนะครับก็เป็นเครื่องเสียงนะครับจาก Toyota เป็นของ JBL ด้วยนะครับนี่เลยนะครับบอกเลยว่าเพราะพริ้งแน่นอนนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับพวงมาลัย multi นะครับมี boost control ล็อกความเร็วให้นะฮะนี่เลยสภาพสวยนะครับดูพวงมาลัยรอบข้างเนี่ยนะสภาพสวยๆเลยนะครับหน้าจอก็จะแสดงผลนะครับทั้งในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับแล้วก็แสดงผลต่างๆอุณหภูมินะครับฝั่งด้านซ้ายมือนะครับก็จะแสดงผลในส่วนของตัว EV แล้วก็ตัว Eco Car แล้วก็ตัวน้ำมันนะครับสำหรับฝั่งด้านขวามือก็จะเป็นเกจน้ำมันนะครับแล้วก็ความเร็วนะฮะแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับบริเวณฝั่งด้านขวานะครับก็จะมี push start นะครับกระจกพับไฟฟ้ามีกันลื่นนะครับมีโหมดแจ้งเตือนนะครับซ้ายและขวาที่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับสามารถเปิดปิดได้เลยนะเป็นเซ็นเซอร์ รอบคันนะครับเซ็นเซอร์หน้า2จุดเซ็นเซอร์หลัง4จุดนะสำหรับตัวแผงประตูนะครับฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้นะกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บาน central lock นะฮะล็อกกระจกปรับกระจกเป็นปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็จะมี ตัวความจำนะครับสำหรับตัวเบาะ ผู้ขับขี่นะครับก็คือสามารถตั้งเมมนะครับความจำไว้ว่าเราขับหรือว่าเราตั้งเบาะนะครับเป็นแบบไหน นะครับซอกก็คือซอกเดิมรายละเอียดเดิมโครงสร้างเดิมๆนะหัวนน็อตไม่มีแกะไม่มีเกานะครับภายในก็อย่างที่บอกนะเป็นภายในสี ดำตัดด้วยสีเบจนะนี่ก็คือสภาพภายในรถสวยนะภายในสวยสะอาดนะครับมีแอร์แบ็กนะทั้งหมด7ใบสำหรับในห้องโดยสารนะครับแล้วก็รายละเอียดตัวสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยอยู่ครบหัวนน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีเกาเลยนะครับแล้วก็ ตัวกระดูกงูโครงสร้างต่างๆเนี่ยเลยนะให้ดูเลย นะครับเป็นโอเมอาร์เรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับ เป็นโอเมอาร์เรียงกันเป็นตับๆเลยนะครับตัวโครงสร้างตัวรายละเอียดต่างๆนะครับแกะให้ดูแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะฮะหัวนน็อตแก้มเกิมเดิมนะครับราคา 500,000 นะครับ 99,000 บาทนะครับกับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Navigator นะครับรถปี 2015 ไมล์ 170,000 กิโลสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 082510 นะครับ 4405 รถสวยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยคันนี้นะสามารถตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้นะครับการันตีว่าสวยแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญราคาค่อนข้างถูกนะฮะ 599,000 รถปี 15 ไมล์ 170,000 ได้ตัว 2.5 Hybrid Premium นะฮะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย 082510 นะครับ 4405 วันนี้ผมมาทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณ FC ท่านผู้ชมผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะสวัสดีครับ